สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็คือถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่สามหก หกแปดสองห้า นะครับ น้องแบงค์จะส่งให้เป็นวันอังคารนะครับท่านผู้ชม ค่าจะส่งนะครับ เจ็ดสิบบาทเหมาๆนะครับ แต่ถ้าใครรับสามใครรับครบห้าร้อยบาทนะครับ ก็จะส่งฟรีนะครับ โอเคครับ เริ่มไปที่ต้นแรกกันเลยนะครับ เมืองกาญจนบุรีนะครับ ต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีลูกด้วยนะครับ มีลูกข้างในด้วยหลายต้นเลยนะครับ เมืองกาญจนบุรีนะครับ ต้นนี้นะครับใบยาวเป็นธิดาแม่กองนะครับ เอาไปแปดสิบบาทนะครับ ต่อไปต้นนี้นะครับเป็นนารีบูรพานะครับ ป้ายสวยนะนี่ นารีบูรพาเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เมืองใหม่นะครับ เก้าสิบบาทนะครับต้นนี้นะครับ ป้ายสวยเลยนะครับ ชื่อว่านางรากสดนะครับ ต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ นางรากสดนะ สีเทพารักษ์นะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ธาตุบางแก้วนะท่านผู้ชมหน้าชมพูเลย เอาไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ธาตุบางแก้วนะ ไซส์กำลังน่ารักเลย ต้นนี้นพเก้านะครับ เอานพเก้าต้นนี้น้องแบงค์ขออยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ นพเก้า ใครสนใจก็เบอร์นี้นะครับ ที่น้องแบงค์บอกไปสามารถแอดไลน์ได้นะ อัปสรสวรรค์นะครับ อัปสรสวรรค์ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ไซส์นี้นะครับ ป้ายแดงสวยเลย ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปู่เมฆนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่หกสิบบาทนะครับ มันไม่ป้ายนะ แต่ถ้าป้ายแดงนะครับ น้องแบงค์ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะ ไซส์นี้นะครับ มนต์สวรรค์นะครับ หนึ่งร้อยบาท เล่าปี่นะครับ เล่าปี่อยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับ มีสองต้นนะ เล่าปี่ ชายชนนะครับ ไซส์นี้น้องแบงค์ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ไซส์นี้ ตะวันชิงภพนะครับ เก้าสิบบาทนะ บันดาลทรัพย์นะครับ แปดสิบบาท หลวงราชไซส์ใหญ่นะครับ แปดสิบบาทนะครับ รัศมีเงินนะครับ ต้นนี้น้องแบงค์ขออยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ รัศมีเงินนะ ป้ายสวยเลย ลูกไม้สวยๆแบบนี้นะครับ น้องแบงค์ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ สวยมากนะครับ แข็งแรงแล้ว ชินบัญชรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ยอดมงกุฎห้าสิบบาทนะครับ ยอดมงกุฎหน้าแดงนะ สีปาดนะครับ อยู่ที่ แปดสิบบาทนะ สีปาดไซส์ใหญ่มาก ไก่ตัวงามนะครับ ห้าสิบบาทนะครับ รัต รัตนมณีนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท พระบางโพยภัยนะครับ มีหลาย มีหลายต้นนะ พระบางโพยภัย ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เรือนหลวง ห้าสิบบาทนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปน้องแบงค์ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ น้องแบงค์ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ